โอเคนะครับ สวัสดีวันที่ <laughs> เท่าไหร่จำไม่เคยได้เลย วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เมษายนนะครับสำหรับ วันนี้นะครับก็โอเคนะครับ หลังจากไปทำงานที่เรารักนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ ก็ไปกินข้าวร้านพี่หน่องนะครับ ทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะครับ ยกเว้นอย่างเดียวคือลืมเอากล้องไปนะครับ ไม่ได้ถ่ายอะไรมาเลยนะครับ ก็โอเค อันนี้ก็ถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สภาพพร้อมนอนตลอดเวลาเลยนะครับ วันนี้ ก็วันนี้เหนื่อยมากนะครับ ก็หลังจากทำงานวันนี้ประกอบนะครับ แล้วก็เอ่อนายหลายคนกลับมาจากชุดโจแล้วนะครับ ก็เลยเออ เป็นงานที่แบบเออเขาก็กลับมาอยู่ในสภาพปกตินะครับ ซึ่งเออไม่ชอบเลยนะครับ <laughs> นายไม่อยู่ชอบกว่านะครับ อืมอ่ะก็เอ่อนอกจากนี้แล้วก็เออวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ยังเป็นวันที่ผมต้องไปทำงานอีกแล้วนะครับอืมช่วงนี้เสาร์เนี่ยโดนเต็มๆเลยนะครับ โดนทุกครั้งเลยนะครับ โดนทุกวันเสาร์เลยนะครับ ให้ไปทำงานนะครับ ก็ ช่วยไม่ได้ครับ ก็ต้องไปทำงานนะครับ ตามออเดอร์นะครับ ก็โอเคแหละนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เหนื่อยนะครับ แต่ก็โอเคนะครับ อย่างน้อยก็เอ่อได้กินข้าวร้านอาหารไทยนะครับ ในประเทศญี่ปุ่นก็ได้คุย วันนี้ก็โชคดีด้วยนะครับ ก็เอ่อไปกินข้าวที่ร้านอาหารไทยก็ เอ่อได้พูดคุยนะครับ กับคนไทยก็จะมีรุ่นน้องผมนะครับ คนหนึ่งที่เรียนเอ่อมอเดียวกันสาขาเดียวกันเลยนะครับอืมคณะเดียวกันนะครับ ก็เป็นรุ่นน้องผมที่ที่มาทำงานที่ญี่ปุ่นนะครับ ผ่านบริษัทรีคูดเดียวกันนี่แหละครับ แต่ว่าอยู่คนละบริษัทนะทำงานคนละคนละบริษัทที่ญี่ปุ่นนะครับ รีบไงนะครับลนไปหมดนะช่วงนี้นะครับ พูดถูกพูดผิดนะพูดไปก่อนนะครับ เออแล้วก็ไปเจอเพื่อนผมอีกคนนึงนะครับ ที่เออเรียนมาด้วยกันเลยนะครับ อยู่คณะเดียวกันแต่อยู่คนละสาขานะครับเออผมเรียนคณะการผลิตนะครับ พี อี นะครับ Production Engineer นะครับ แต่ว่าเออเพื่อนผมอีกคนนึงเรียน เอ อี นะครับ Automation นะครับ ก็คือยานยนต์นั่นเองนะครับ แต่ก็ตอนเรียนก็เออก็อยู่ sec เดียวกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คุยอะไรกันบ้างนะครับ ก็โชคดีที่วันนี้ก็เออได้เจอเพื่อนอะไรเงี้ยครับ ได้ปรับทุกข์ได้คุยนู่นคุยนี่กันนะครับ นานๆที่จะได้คุยภาษาไทยนะครับ แบบกับคนไทยอ่ะอืมนะครับไม่ได้มานั่งปรับทุกข์กันนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่โอเคเลยนะครับ วันนี้เออโชคดีอย่างหนึ่งไปร้านพี่หน่องนะครับ วันนี้มีเมนูพิเศษนะครับ คือข้าวซอยนะครับ คือวันนี้เออส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันเงินเดือนออกนะครับ ของเออพนักงานแบงก์อะไรเงี้ยครับ ซึ่งเอ่อพนักงานแบงก์เขาอยากกินข้าวซอยนะครับเขามากินกันแล้วตอนเที่ยงนะครับ ผมก็ได้อานิสงส์ของเหลือนะครับ <laughs> มากินตอนเย็นด้วยมาสั่งกินตอนเย็นด้วย ไม่ได้กินฟรีนะนะครับ จ่ายตังค์เหมือนกันนะครับ แล้วก็กินน้ำลำไยด้วยนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้นะครับ อันนี้เป็นข้าวซอย อันนี้เป็นน้ำลำไยนะครับอืม อร่อยมากนะครับ วันนี้ก็ อ่ะใครอย่างที่บอกนะครับว่าเออใครมาชิเออชิมิสึแล้วอยากลองกินอาหารไทยนะครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ ก็คือร้านกะเพรานั่นเองนะครับ เขียนว่าร้านกะเพราเป็นภาษาอังกฤษก็ได้หรือเป็นภาษาญี่ปุ่นก็ได้นะครับ เจอเหมือนกันนะครับ อยู่ข้างสถานีคุซานางินั่นเองนะครับ อ่ะ วันนี้ก็จริงๆไม่ได้มีอะไรมากครับ ก็เป็นเหมือนทุกๆวันนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เหนื่อยนะครับ ก็จะพยายามรีบตัดคลิปนะครับ แล้วก็เออรีบลงนะครับ ไม่อยากค้างนะครับ ไม่อยากดองนะครับ ปกติเสาร์อาทิตย์ที่ไรชอบดองตลอดเลยนะครับ อืม ก็จะพยายามลงให้ได้เป็นเวลาปกตินะครับ ก็ปกติเวลาก็จะลงก็คือ เอ่อเท่าไหร่นะสิบโมงไทยนะครับ แล้วก็เอ่อเที่ยงนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับ จะพยายามลงให้ได้อย่างนี้ทุกวันนะครับ แต่ก็จะมีบางวันที่เลทนะก็อาจจะสังเกตเห็นได้นะครับ เพราะว่าตัดนู่นนี่นั่นหรือไม่ก็ลืมนะครับ โอเคนะครับ ก็โอเคนะครับ วันนี้วันเสาร์แล้วทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีนะครับ ในวันหยุดนะครับ ใครที่ทำงานเหมือนกับผมก็สู้ๆนะครับ ใครส่วนใครที่ไม่ได้ทำงานนะครับ พักผ่อนก็อ่ะใช้เวลาเต็มนี้เอ่อใช้เวลาช่วงนี้นะครับ ให้แบบให้ตัวเองรีแลกซ์นะครับอืมกับเอ่องานหนักๆเหนื่อยๆอะไรเงี้ยก็พักผ่อนบ้างนะครับอืมตามวาระตามโอกาสเนาะบางบางคนก็จะมีวิธีการพักผ่อนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ยังไงก็อย่างที่บอกนะครับว่าก็คือดู limit ตัวเองด้วยนะครับ อย่าให้แบบเออมันเกิน limit มากเกินไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวตามไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไงเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ